สวัสดีนะคะ หลังสลากกินแบ่งออกไปบรรยากาศ นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีบรรยากาศหลังสลากกินแบ่งออกไปพี่น้อง ออกยังเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้สวัสดีนะคะทักทายพี่น้อง FC แฟนเพจแฟนช่องเฮาผู้ที่ติดตามแนวทาง มีโชคมีหมานบ่พี่น้อง สำหรับ บน ออกเอียงก่อน951บ่เห็นบ่ ออก951เนาะ ออก951บ่951 63พี่น้อง หมุนเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่ เข้าเต็มๆนะคะสำหรับ เลขสูตรของขาดปัดเพิ่น นะเลขสูตรของขาดปัดเพิ่น เข้าเต็มๆเลยพี่น้อง แต่ว่าลับเกาหลีหลุดเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้มาโอ้กว่าจะได้มาพี่น้องบ่แม่นว่านี่นะพระเจ้าบ่ปล่อยออกมาสำหรับลับเกาหลีเพิ่งได้มาก่อนออกนิดนึงแต่ว่าบ่หลุดพี่น้องแต่ว่าเขายังเขาเลขสูตรของขาดปัด โค้งสุดท้ายนี่เห็นบ่พี่น้องโค้งสุดท้าย เขาเต็มๆเลย เข้าเต็มๆเลย แล้วก็มีเลขลับของเพิ่นอีกชุดหนึ่งที่เพิ่นได้มา อันนี้เป็นสูตรของเพิ่นเนาะของขาดปัด นี่มาพี่น้องเขาเต็มๆอันนี้เป็น63ให้มาสองคู่กับรอบมึงว่ารอบหน้าไอ้เพิ่นสิได้มากบ่นะสำหรับชุดนี้ บ่มี มีแต่ ซื้อลับขาดปัดอันนี้พี่น้องนะคะเป็นลับขาดปัดเป็นเด่นตัวเด่นตัวเดียวกับเขา ก็รอติดตามเมืองเนาะค่ะเนาะรอติดตามไปเรื่อยๆสำหรับแนวทาง แล้วกันนี่ที่มาล่าสุดนี่พี่น้องตัวเดียวโคโลเก้า นะผู้ใดมีโชคมีหมานก็ยินดีนำใครที่ยังไม่มีโชคก็รอต่อไปติดตามไปนั่นกันเลยพี่น้องเพราะว่าแต่ละหมอเพิ่นก็อยากให้ถือให้เขานะคะเพราะว่าให้เป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องได้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจังหวัดเกาหลีเฮารอๆมาจังซี่ก็หลุดพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าหลุดนะคะรอบนี้เขาตั้งเลขสูตรของเพิ่น3โตแตกกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้นี่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเด่นตัวนี้ตัวของไต่เห็นบ่19 18อยู่นี่แต่ว่าแยกออกมาเต็มๆเลยพี่น้อง51นะ มีให้เห็น อ่ะสำหรับคลิปนี้นะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องอ่ะ นะเป็นแนวทางลาวพัฒนา ให้มาแล้วพิจารณาเอาผู้ใดที่ติดตาม ทางช่องอยู่ สำหรับ สำหรับชุดต่องวดของชุดนี้ รอก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะ แต่ว่าคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบจะพามาตามแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่น แล้วแนวทางลาวพัฒนา ของขาดปัด รอบนี้ก็ให้บ่หลายดอกพี่น้องเพิ่นว่า ตัดคัดออกมาแล้วนะคะ สำหรับ ขาดปัด อ่ะ มาเบิ่งแนวทางนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังแรงใจสวัสดีทางเพจ Facebook เจี๊ยบ165บรรยากาศหลังสลากออกไปรุ่นต่อแนวทางลาวพัฒนา ลาวขาดปั๊ดนะคะแนวทาง ลาว ขาดปั๊ดเพิ่นว่า เพิ่นให้หน่อยๆบ่ให้หลายคู่ <laughs> แตกว่าพี่น้องนะสำหรับขาดปั๊ด เย็นนี้เผื่อมีเฮเพื่อได้เฮต่อพี่น้องเอาตัวเดียว6นะพี่น้องตัวเดียว6นะคะ6สิมาอีกอยู่บ่พี่น้อง6เลย <laughs> จะมาอีกไหม6บรรยากาศตอนค่ำๆแรกๆตัวเดียว6วิ่ง6นะคะคลิปนี้เขาสิมาตามแนวทางลาวพัฒนาลาวขาดปั๊ดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตัวเดียว6สำหรับเย็นนี้เพิ่นว่า เอาน้อยๆผู้ใดงบน้อย ถ้าว่ามักนำเพิ่นกับผ่านมาเป็นหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าให้เป็นแนวทางหรือว่าสิ มักนำเพิ่น ว่าสินอนมันเบิ่งซื่อๆเอาจับคู่62 <coughs> ออกแล้ว63 62 62นะ เพิ่นว่ารอบนี้ไปกลับนำพี่น้องไปกลับด้วยนะคะ26เขียนตัวใหญ่ๆเลยเพราะว่า นี่ซ้ำนี่ ก็6 0 0 6ตัดครับ62 26 60 06นะคะ อ้าว แนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อทาง เดี๋ยวนะตั้งกล้องตรงนี้ก่อนแป๊บนึงมันจะว่าเห็นนะโม <laughs> เอา ค่ะเพราะว่ามันหลายจอพี่น้อง บ่ได้เมืองกล้องเมื่อกี้ก็ลืมนะ62 26ไปกลับนำ60 06พิจารณามือพี่น้องฝากตอน FC แฟนช่องแฟนเพจตอนค่ำๆแรงๆนะเพื่อมีโชคมีหมานำกัน ผู้ใดที่ติดตามทางทีมงานมหาเฮงอยู่กับให้เฮงๆปังๆผู้ใดที่ติดตามขาดปัดอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของขาดปัดเนาะค่ะเนาะ ว่าจะได้มากพี่น้องฝากตอน FC แฟนเพจแฟนช่องเฮา ก็ขอบคุณแนวทางคุณหลายๆ สำหรับทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องเฮาใส่วิจารณญาณในการรับชมนะ ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็แตกตื่นฮือฮาคือกันสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่น มารอลุ้นนำกันว่าเย็นนี้นี่มื้อแลงนี้นี่อาจจะแตกบ่แตกไหมนะ ว่าเพิ่นว่า อ้าวเพิ่นมั่นใจ6มันบอกกับแอดมินเจี๊ยบเพิ่นมั่นใจ6ก็เลย เอาให้FC งบหน่อยบ่อยากให้หลายหางสำหรับคืนนี้เพิ่นว่าก็เลยนี่แหละมี62 26บ่มีตัวเด่นพี่น้องนะไม่มีตัวเด่นนะคือเด่นทั้ง4ตัวเลย62 26 60 06นะ ให้มา4คู่4หางไปกับนี่แหละพี่น้องเด่นเด่น นี่ มีแค่นี้นะคะสำหรับแนวทางเย็นนี้ นะ เห็นว่าพี่น้อง ให้บ่หลายหาง นะผู้ใดที่ติดตามของขาดปัดอยู่กับคงจะเห็นนะคะเต็มๆเลยนะเพราะว่า นี่มาโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่เนาะที่แตกออกไปนี่ เข้าเต็มๆเลยนะ3ตัว อันนี้ก็รอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดแบบนี้ก็รอติดตามไปนำกัน สำหรับชุดนี้ที่เพิ่นว่าอันนี้ก็มีน้อยด้วยกันพี่น้องจักมาจังใดนี่ชุดนี้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นตัวกลับ เอา รอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ตัวเดียวนะคะตัวเดียว ที่ว่าเก่านะพี่น้อง ที่ว่าเก่านะตัวเดียวอันนี้นะนี่ ก็รอติดตามนะคะ อ่ะใครที่ติดตามทีมงานอยู่ก็ให้เฮงๆปังๆนะคะใครที่ ติดตามแนวทางลาวพัฒนากับพี่จำนีแหละพี่น้องฝากตอน FC แฟนช่องเฮา นะ ขอให้เฮงมันๆขอให้เฮงปังๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ ให้กับทีมงานมาโดยตลอด ขอให้เฮงๆขอให้ปังๆ 6226 6006 เฮงปังรวยนะคะ สวัสดีค่ะ